สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาเฉลยคำถามท้าทายที่สี่นะคะ คราวนี้เรามาดูข้อหนึ่งนะคะ ก็ เขาบอกว่าจงเขียนสูตรโครงสร้างแบบจุดและสูตรโครงสร้างแบบเส้นของกรดออกซีนะคะ กรดออกซีก็คือเป็นกรดที่มีธาตุที่มีไฮโดรเจน มีธาตุอโลหะอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีออกซิเจนนะคะ คราวนี้วิธีการเขียนนะคะ ให้เรานำ เขียน เขียนธาตุที่ ไม่ใช่ ไฮโดรเจนกับออกซิเจนไว้ ตรงกลาง แต่มันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ ต่อด้วย สักครู่นะคะ ไว้ตรงกลางสอง นะคะ เขียน เขียน O ล้อมรอบ ธาตุนั้น นะคะ และสามเขียน H ต่อ O ต่อกับออกซิเจน คราวนี้วันนี้นะคะครูคิดว่า จากครั้งที่แล้วในแบบฝึกหัดคำถามท้าทายที่สามเนี่ย เราได้ลองเขียนจากแบบจุดไปเป็นแบบเส้นแล้วนะคะ ซึ่งแบบต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราฝึกฝนมาอย่างดีเนี่ย เราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันมีการเขียนอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะลองให้เราลองเขียนจากแบบเส้นไปเป็นแบบจุดดูบ้างนะคะ อ่ะ อย่างข้อหนึ่ง เมื่อกี้เราบอกว่าเขียนธาตุที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนกับออกซิเจนไว้ตรงกลาง ก็เขียนคลอรีนก่อน จากนั้นเอา O มาล้อมมี O ตัวเดียวก็เอา O มาต่อ จากนั้นเอา H ต่อ O แบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้ถ้าเราจะเขียนจากแบบเส้นไปเป็นแบบจุด ทำยังไงนะคะ ถ้าธาตุไหนที่ต้องการหนึ่งอิเล็กตรอนก็จะมีหนึ่งเส้นรอบตัวมันนะคะ ถ้ามันต้องการสองอิเล็กตรอนก็จะต้องมีสองเส้นเนาะ ดังนั้นไฮโดรเจนเนี่ยต้องการหนึ่งอิเล็กตรอน มีหนึ่งเส้นแบบเนี้ยก็คือมันได้จำนวนอิเล็กตรอนที่มันต้องการเนี่ยครบแล้วนะคะ คลอรีนก็เช่นเดียวกันอยู่หมู่เจ็ดต้องการหนึ่งเส้น ก็ขีดหนึ่งต้องการหนึ่งอิเล็กตรอนขีดไปหนึ่งเส้นก็ครบแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นออกซิเจนอยู่หมู่หกซึ่งต้องการสองอิเล็กตรอนเนี่ยได้ไปสองเส้นเนี่ยก็ครบแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนจากแบบเส้นไปเป็นแบบจุด O อยู่ตรงนี้นะใช่ไหมคะ สร้างพันธะเดี่ยวดังนั้นตรงนี้หนึ่งจุดหนึ่งจุด แต่ O อยู่หมู่หกต้องมีหกจุดเติมจุดให้ครบ นะคะ ไฮโดรเจน มี ตัวเดียวนะคะ สร้างพันธะเดี่ยวตรงนี้ คลอรีน อ่ะ ตรงนี้ที่สร้างพันธะหนึ่งเส้นคือหนึ่งจุดแบบนี้นะคะ คลอรีนอยู่หมู่เจ็ดต้องมีเจ็ดจุดวาดจุดอื่นๆให้ครบ นะคะ ทำแบบนี้นะคะ คลอรีนต้องการหนึ่ง ไฮโดรเจนต้องการหนึ่ง ออกซิเจนก็ไปเอาคืนมาอย่างละหนึ่งนะคะ แบบนี้ครบถ้วน อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ เอช สอง ซี โอ สาม นะคะ กรดคาร์บอนิกนะคะ อ่ะ เขียนแบบเส้นก่อนเหมือนเดิมนะคะ คาร์บอนไว้ตรงกลางใช่ไหมคะ ไม่ใช่ O ไม่ใช่ H จากนั้นเอา O มาล้อมมี O ทั้งหมดสามตัว อ่ะ เอา H ต่อ O นะคะ ไฮโดรเจนต่อ O ไฮโดรเจนต้องการหนึ่งอิเล็กตรอนมีหนึ่งเส้น ออกซิเจนต้องการสองอิเล็กตรอน ตอนนี้มีแล้วหนึ่งก็ไปอีกหนึ่งครบนะคะ ออกซิเจนตัวด้านบนนะคะ ออกซิเจนตัวด้านบนต้องการสอง ตรงนี้เป็นพันธะคู่ คาร์บอนตัวนี้ต้องการสี่ ได้สี่เส้นละหนึ่ง สอง สาม สี่ ครบนะคะ เปลี่ยนจากแบบเส้นไปเป็นแบบจุด คาร์บอนเป็นอะตอมกลางนะคะ ข้างบนสร้างพันธะคู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้นะคะ ออกซิเจนนะคะ ตรงนี้สร้างพันธะเดี่ยวแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ออกซิเจนอยู่หมู่หกว่าได้ครบหกนะคะ ออกซิเจนตัวด้านบนตรงนี้สร้างพันธะคู่ แล้วก็เขียนสองจุดแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดให้ครบหกจุด จุดให้ครบหกจุดนะคะอ๋อผิด อ่ะไฮโดรเจนต้องการ ไฮโดรเจนตรงนี้สร้างพันธะเดี่ยวแล้วก็มีหนึ่งจุดพอดี อ่ะวงกลมล้อมรอบเลยนะคะ เพื่อจะดูง่ายๆนะคะ อืมเรียบร้อยนะคะ ต่อไปกรดซัลฟิวริกนะคะ เอช สอง เอส โอ สี่ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาธาตุที่ไม่ใช่ O ไว้ตรงกลางนะคะ เอา O มาล้อม ไม่ใช่ O ไม่ใช่ไว้ตรงกลาง O มาล้อม เอา H ต่อ O มี H สองตัว แบบนี้นะคะ ไฮโดรเจนต้องการหนึ่งมีหนึ่งเส้น ออกซิเจนต้องการสอง ดังนั้นต้องมีอีกฝั่งอีกหนึ่งเส้น แบบนี้นะคะ อ่ะ ข้อนี้อาจจะเป็นพันธะคู่ก็ได้นะคะ ออกซิเจนต้องการสอง ซัลเฟอร์เนี่ยมันเกินออกเตตได้นะคะ แต่ถ้าเราทำให้มันเป็นไปตามกฎออกเตตเฉยๆ ซัลเฟอร์อยู่หมู่หกมันยังเหลืออีกสี่อิเล็กตรอนตรงนี้สามารถ coordinate ให้กับออกซิเจนไปได้นะคะ แบบนี้ ดังนั้นถ้าเราเขียนเป็นสูตรแบบจุดนะคะ ซัลเฟอร์อยู่ตรงกลาง coordinate แบบนี้ ตรงนี้พันธะเดี่ยว เป็นแบบนี้นะคะ ออกซิเจนนะคะ ตรงนี้สร้างพันธะเดี่ยว แล้วก็จุดเดียวมาไว้ตรงตำแหน่งของที่สร้างพันธะเดี่ยวนะคะ เติมจุดให้ครบหก ตรงนั้น coordinate แสดงว่า O ไม่ได้เอามาร่วมนะคะ เราอาจจะเอาอิเล็กตรอนของ O หลีกไปก็ได้นะคะ ต่อด้วย H นะคะ ต่อด้วยไฮโดรเจน แบบนี้ นะคะ ไฮโดรเจนต้องการหนึ่ง นะคะ ไฮโดรเจนตัวนี้ก็ต้องการหนึ่ง ออกซิเจนต้องการหนึ่ง ต้องการสองนะคะ เอาจาก ไฮโดรเจนหนึ่งตรงนี้ ซึ่งซัลเฟอร์ตอนนี้มันครบ octet แล้วนะคะ ที่มันได้จากออกซิเจนสองตัวตรงนี้ครบ octet แล้ว ดังนั้นออกซิเจนตัวนี้จึงมาขอใช้ เป็นแบบ coordinate covalent แบบนี้นะคะ ต่อไป ทั้งหมดหกข้อใช่ไหมคะโอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะกรดไนตริกนะคะ เอช เอ็น โอ สาม นะคะ เอาธาตุที่ไม่ใช่ O และก็ไม่ใช่ H ไว้ตรงกลางนะคะ เอาไนโตรเจนไว้ตรงกลาง เอา O มาล้อมนะคะ เอา O มาล้อม เอา H ต่อ O ฝั่งไหนก็ได้นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ อ่าไฮโดรเจนต้องการหนึ่ง หนึ่งเส้นนะคะ O ต้องการหนึ่ง หนึ่งเส้น นะคะ จากนั้น ไนโตรเจนเนี่ยต้องการสามและ O ตรงนี้ต้องการสองดังนั้นตอนนี้ไนโตรเจนครบแล้ว แต่มีอิเล็กตรอนเหลือนะคะ คู่โดดเดี่ยวเหลือ เพราะออกซิเจนอยู่หมู่ห้านะคะ ตรงนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ดังนั้นมีอิเล็กตรอนเหลืออยู่ จึง coordinate ให้กับออกซิเจนไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราเปลี่ยนจากอันนี้ เป็น เปลี่ยนจากอันนี้นะคะ เป็นสูตรแบบจุดนะคะ อ่า เปลี่ยนจากนี้เป็นสูตรแบบจุด ดังนั้นไนโตรเจนนะคะ อยู่หมู่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ อ่า ตรงนี้หนึ่ง สอง O นะคะ ตรงนี้ นะคะ O แต่ O อยู่หมู่หก อย่าลืมเติมให้ครบนะคะ ตรงนี้ไฮโดรเจนหนึ่งตัว ตัวด้านบนออกซิเจนนะคะ เป็น coordinate เราอาจจะเอา อิเล็กตรอนของ O เนี่ยหลีกไปนะคะ ไฮโดรเจนตรงนี้ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ กรด เอช เอ็น โอ สาม นะคะ ก็คือกรดไนตรัสนะคะ อ่ากรดไนตรัสนะคะ เอาธาตุที่ไม่ใช่ H ไม่ใช่ไฮโดรเจนและออกซิเจนไว้ตรงกลางใช่ไหมคะ อ่าตรงนี้เป็น ดังนั้นต้องเป็นไนโตรเจนไว้ตรงกลาง เอา O มาล้อมมี O สองตัวนะคะ เอา H ต่อ O ไฮโดรเจนต้องการหนึ่ง ดังนั้นเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ จากนั้นออกซิเจนตัวนี้ต้องการสอง มีแล้วหนึ่งแขนก็เลยเพิ่มอีกหนึ่งแขนนะคะ ออกซิเจนอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้องการสอง ตัวนี้ก็เลยเป็นพันธะคู่ ซึ่งไนโตรเจนต้องการสาม ก็ครบสามแขนพอดีนะคะ ไฮโดรเจนนะคะหนึ่ง ออกซิเจน อย่าลืมทำให้ครบหกนะคะ ต่อไปไนโตรเจนตัวนี้ ไนโตรเจนอยู่หมู่ห้านะคะ ต้องเติมให้ครบห้าด้วย และออกซิเจนอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้นะคะ อ่ะ ออกซิเจนตัวนี้ต้องการสอง ตัวนี้แบบนี้ ครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ ต่อไป เอช สาม พี โอ สี่ นะคะ กรดฟอสฟอริกนะคะ กรดฟอสฟอริก อะตอมกลาง เอ่อ ตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือธาตุที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนกับออกซิเจนใช่ไหมคะ ดังนั้นนำ P ไว้ตรงกลางนะคะ O มาล้อมรอบทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เอา H ต่อ O มี H ทั้งหมดสามตัว ไฮโดรเจนแต่ละตัวต้องการหนึ่งนะคะ ดังนั้นเป็นพันธะเดี่ยว ออกซิเจนต้องการสอง ดังนั้นมีแล้วหนึ่งพันธะนะคะ ตัวที่ต่อกับ H นะ ตรงนี้ก็สร้างพันธะเดี่ยว ส่วน P เนี่ย ฟอสฟอรัสเนี่ยนะคะ อยู่หมู่ห้าใช่ไหมคะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วสามอิเล็กตรอนนะคะ ดังนั้นเหลืออีกสอง ก็เลย coordinate ให้ออกซิเจนตัวนี้ไปนะคะ หรือจะสร้างพันธะคู่ก็ได้นะคะ พอฟอสฟอรัสเกินออกเตตได้นะคะ ฟอสฟอรัสตรงนี้นะคะ ต่อไปออกซิเจนตัวนี้ที่ได้ coordinate ไป ออกซิเจนตัวนี้ อย่าลืมทำให้ครบหกนะคะ แบบนี้นะคะ ออกซิเจนตรงนี้เติมให้ครบนะคะ อ่า ลืมไฮโดรเจนค่ะ สักครู่นะคะ ตรงนี้ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนแบบนี้นะคะ ไฮโดรเจนต้องการหนึ่ง ไฮโดรเจนต้องการหนึ่งนะคะ ออกซิเจนต้องการสอง แบบนี้นะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ เอาคืนอย่างละหนึ่งจากออกซิเจน ส่วนออกซิเจนตัวนั้น coordinate กับฟอสฟอรัสตัวนี้แบบนี้เลยนะคะ ไปต่อนะคะแบบฝึกหัดที่สี่ ข้อที่สองค่ะเขาให้เราเขียนอนุมูลของไอออนต่อไปนี้นะคะกรณีที่เป็นไอออนลบ กรณีที่เป็นไอออนลบคล้ายกันเลยนะคะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเขียน ธาตุที่ ไม่ใช่ ไฮโดรเจนกับออกซิเจนไว้ ตรงกลางนะคะ จากนั้นนำ O นำออกซิเจนมา มาล้อมนะคะและ เอาลบประจุลบนะคะไว้ที่ O นะคะเอาประจุลบไว้ที่ออกซิเจนนะคะ พี โอ สี่ สามลบ ดังนั้นเอาธาตุที่ไม่ใช่ออกซิเจนไว้ตรงกลางก็คือฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสไว้ตรงกลางนะคะเอาออกซิเจนมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะมาล้อม ประจุลบไว้ที่ออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนปกติต้องการสองอิเล็กตรอนใช่ไหมคะลบเนี่ยก็คือได้มาแล้วหนึ่งอิเล็กตรอนนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น พันธะเดี่ยวนะคะ ตรงนี้ฟอสฟอรัสอยู่หมู่ห้านะคะดังนั้นจะเหลืออีกสอง จะเหลืออิเล็กตรอนอีกสองตัวนะคะเป็นหนึ่งอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะจึง coordinate ให้กับออกซิเจนไปนะคะ ฟอสฟอรัสตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม O นะคะตรงนี้ O จะมีทั้งหมด O จะมีทั้งหมดเจ็ดอิเล็กตรอนใช่ไหมคะเพราะได้มาจากลบด้วย แบบนี้นะคะ ส่วน O ตัวนี้ coordinate นะคะ ดังนั้นก็จะมีแค่หกอิเล็กตรอนเนาะดังนั้น เอาจากนี้ไปสองนะคะอันนี้เอาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะฟอสฟอรัสเอาคืนนะคะจาก แต่ละตัวนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปคาร์บอเนตไอออนค่ะ คาร์บอเนตไอออนนะคะ คาร์บอเนตไอออน คาร์บอเนตไอออนแน่นอนค่ะ อะไรไว้ตรงกลางคะ คาร์บอนไว้ตรงกลางใช่ไหมคะ คาร์บอนไว้ตรงกลาง นำ O มาล้อมรอบนะคะ มี O ทั้งหมดสามตัว หนึ่ง สอง สาม เอาลบไว้ที่ O ใช่ไหมคะ ลบไว้ที่ O หนึ่ง สอง นะคะ O ที่มีลบต้องการอีกหนึ่งอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ O ที่มีลบต้องการอีกหนึ่งอิเล็กตรอนนะคะ ส่วน O ตัวนั้นต้องการสองนะคะ คาร์บอนต้องการสี่นั้นเพิ่งครบสี่เส้นพอดีเลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเขียนได้เป็นอะไรคะ คาร์บอนใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ออกซิเจนตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี้ประจุหนึ่งลบนะคะ ตรงนี้ประจุหนึ่งลบ ตรงนี้พันธะคู่นะคะ ออกซิเจนเอาของคาร์บอนสองตัว นี่เอาหนึ่งตัว ตรงนี้เอาหนึ่งตัวใช่ไหมคะ คาร์บอนเอาคืนนะคะ อ่า คาร์บอนก็ครบออกเตตพอดี ต่อไปค่ะ ไนเตรตไอออนนะคะ ไนโตรเจนอยู่ตรงกลางนะคะ เอา O มาล้อมรอบสามตัวนะคะ มี O ตัวหนึ่งเป็นลบนะคะ O ที่เป็นลบต้องการหนึ่งอิเล็กตรอนนะคะ ตัวนี้เป็นพันธะคู่นะคะ N ยังเหลืออีกหนึ่งอิเล็กตรอนจึง coordinate ให้ไปนะคะ ไนโตรเจนนะคะ coordinate ก็คือแสดงเป็นสองจุดนะคะ O ตรงนี้ต้องมีทั้งหมดเจ็ดจุดนะคะ เป็นประจุลบ ตรงนี้ O ตรงนี้มีทั้งหมดหกจุด O ตัวนี้ก็มีหกจุดเช่นเดียวกัน ดังนั้น O ตัวนี้เอาของ N สองตัวนะคะ O ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้เอาใหม่ ตัวนี้ coordinate นะคะ จะได้ไม่งงนะคะ อ่า O ตัวนี้เอาของ N สองตัว ตัวนี้ก็เอาของ N สองตัวแต่ใช้ร่วมกัน N เอาคืนนะคะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อย ต่อไป เอส โอ สี่ สองลบนะคะ ซัลเฟอร์เป็นอะตอมกลาง เอา O มาล้อมรอบสี่ตัวนะคะ มีสองตัวเป็นลบนะคะ ตัวที่เป็นลบต้องการอีกหนึ่งอิเล็กตรอน ดังนั้นเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นพันธะคู่ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น coordinate ก็ได้นะคะ คราวนี้ จะลองเขียน ตรงนี้นะคะ จะลองเขียนแบบพันธะคู่ให้ดูบ้างนะคะ อ่าซัลเฟอร์นะคะเป็นอะตอมกลางนะคะ ซัลเฟอร์เกิน octet ได้นะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นพันธะคู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่ถ้ามันเป็นพันธะคู่มันจะอยู่ในรูปแบบของการเกิน octet นะคะ ตรงนี้ลบอาจจะเขียนลบไว้เฉยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องวงกลมไว้ก็ได้นะคะ อันนี้วงกลมไว้เพื่อให้เราเห็นกันชัดเจนนะคะ แบบนี้นะคะ ออกซิเจน ตัวที่เป็นประจุลบต้องการหนึ่งนะคะ แปลมาหนึ่ง ออกซิเจนที่ไม่มีตรงนี้ต้องการสอง แบบนี้ อ่าซัลเฟอร์ใช้เอาคืนหมดเลยอย่างนี้ ดังนั้นซัลเฟอร์ตัวนั้นก็จะเกิน octet นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้ากับข้อหกเป็น ไอออนบวกนะคะ ดังนั้นทำคล้ายกันเลยค่ะ ข้อนี้ ทำคล้ายกับการเขียนสูตรโมเลกุลทั่วไปก็คือหาตัวที่ต้องการ อิเล็กตรอนมากก็ต้องเป็นไนโตรเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ข้อนี้ ไนโตรเจนอยู่ตรงกลางนะคะ มีไฮโดรเจนทั้งหมดสี่ตัวนะคะ มีไฮโดรเจนตัวหนึ่งเป็นบวกนะคะ ไฮโดรเจนตัวปกติก่อนนะคะ ต้องการหนึ่งอิเล็กตรอน ก็เป็นพันธะเดี่ยวนะคะ ตัวที่เป็นบวกปกติไฮโดรเจนมีหนึ่งอิเล็กตรอน เมื่อเป็นบวกไม่มีอิเล็กตรอน ดังนั้นจึง coordinate ให้ไปนะคะ เพราะไนโตรเจนจะมีอิเล็กตรอนเหลืออยู่อีกสองตัวนะคะ เป็นคู่โดดเดี่ยวนะคะ ไนโตรเจนนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ตรงนี้เป็นไฮโดรเจน อ่า แล้วตรงนี้เป็น H บวกนะคะ ดังนั้น H บวกตัวนี้ ก็ไปเอา H ปกติก่อนนะคะ เอาของไนโตรเจนมา อย่างละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะ ซึ่งไนโตรเจนตอนนี้ก็ครบ แปดแล้วนะคะ ไฮโดรเจนตัวนี้ต้องการสร้างพันธะด้วยจึงมาใช้ร่วมกับไนโตรเจนเป็นแบบ coordinate covalent นะคะ ต่อไปข้อหกนะคะ ออกซิเจนเป็นอะตอมกลางนะคะ มีไฮโดรเจนล้อมรอบอยู่ สามตัวนะคะ มีตัวหนึ่งเป็นบวก ไฮโดรเจนปกติต้องการหนึ่ง หนึ่ง ออกซิเจนได้ครบแล้วนะคะ ออกซิเจนต้องการสอง ได้สองแล้ว ดังนั้นจึงตรงนี้ก็ให้แบบ coordinate ไปนะคะ เพราะว่าไฮโดรเจนที่เป็นบวกไม่มีอิเล็กตรอนแล้วนะคะ ตรงนี้ออกซิเจนนะคะ ตรงนี้ สร้างพันธะเดี่ยวออกซิเจนวาดให้ครบ หกก่อนนะคะ ไฮโดรเจนตัวนี้หนึ่งพันธะเดี่ยวใช่ไหมคะตัวนี้เป็นแบบโคออร์ดิเนต ดังนั้นตรงนี้ ถ้าวงกลมตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่สี่นะคะถ้ามีคำถามสงสัยนะคะสามารถคอมเมนต์ก็ได้นะคะหรือ หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะคะอ่าแต่ว่าลืมอีกหนึ่งอย่างนะคะการเขียนอีโครงสร้าง แบบเส้นเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเขียนในรูปของวงเล็บแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็น P อ่าเดี๋ยวค่อยเขียนวงเล็บนะคะ O O O ไอพันธะโคออร์ดิเนตบางครั้งมันอาจจะไม่มีลูกศรนะคะ แล้วก็สามลบแบบนี้ นะคะ ซี โอ สี่ ซี โอ สาม ซี โอ สาม สองลบก็เช่นเดียวกันอาจจะเป็น C ตรงนี้พันธะคู่ O พันธะ O พันธะ O แบบนี้พันธะเดียวกับออกซิเจนอันนี้ แล้วก็มีประจุสองลบแบบนี้ก็ได้ค่ะอาจจะเขียนอยู่ในวงเล็บนะคะ อ่ะตรงนี้ นะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยนะคะสามารถสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ